แต่นายนายป่อมองแต่แต่มองมองมาใจซอยายายเตอป่อ
เพราะว่าเดี๋ยวลูกไปปุ่นกันนะ
เออไปไหนกันไปแล้ว
แล้วก็นี่ฮะนี่อยู่นี่กันเนาะ เพราะว่าปุ่นกับปุ่นนะปุ่นกับของเขาเดี๋ยวจะลงปุ่นโตน
เออไปแล้ว มอง ก็มองไปก็มองมาเนาะ อุ้ยเอากีตาร์วันกันเนาะวันนี้เอาขาแล้วต่อได้ วันนี้หนุ่มมือเอา หาจะเสี่ยงมันก็น้อยก็นักตายจังมันเตอะเดี๋ยวมันก็ถึงมาเล่นกีตาร์เฮาปุ๊ดวันนี้เอาต่อแล้วละต่อมาฮือพ่อของเฮาละ ก็ต่อให้ก้อมแล้วนะ เออมันก็จะดีก็ไอ้หนุ่มอ่ะมันจะดีก็ก้อมละ นั่นก็ วันนี้อาจารย์เคยได้มองผู้ตาไปไม่รอได้สนใจอุรารารา เฮ้ย สนุก ติดลมนี่คิดว่ามันมามาเหมือนเดี๋ยวนี้มันติดลมละ <laughs> ก็มูเล่มได้แหละไอ้หนุ่ม